ครับ สวัสดีครับ มาพบกันใน part ที่ สี่ วันนี้จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง Loop และ If นะครับผม วันนี้เราจะใช้ Loop และ If ในการสร้างเกมขึ้นมาเกมหนึ่ง ชื่อว่าเกมทายตัวเลขนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลย ไปที่ New Flow ครับ จากนั้นใส่ชื่อ Flow Name ผมจะตั้งชื่อว่าเกม guess number กด create ครับ การใช้งานของ Loop นะครับ ก็สั้นๆเลยก็คือ Loop เนี่ย เอาไว้ใช้ในกรณีที่ทำงานซ้ำตามเงื่อนไขที่เรากำหนดนะครับ ส่วน if เนี่ยเอาไว้ใช้ในเรื่องของการตัดสินใจนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปจะต้องทำอะไรและถ้าไม่ใช่จะต้องทำอย่างไรประมาณนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างเกมทายตัวเลขกันเลยนะครับขั้นแรกผมไปตั้ง input ก่อนนะครับ สร้าง input ขึ้นมาตัวหนึ่งให้ชื่อว่าเป็น secret ก็คือเราจะเหมือนทายตัวเลขหนึ่งถึงร้อยอะครับว่า secret number เนี่ยคือเลขอะไร และก็ให้เราให้เราทายตัวเลขให้ตรงกับตัว secret number นะครับ ประมาณนั้น จะตั้งตัวแปรว่า secret num นะครับ data type ผมเลือกเป็น number นะครับ อันนี้ผมกำหนดตัวเลขไปเลยว่าตัวเลขความลับ secret number เนี่ยของเราเนี่ยเป็นเลขอะไร เช่นเป็น หกสิบห้าอ่าผมกด save นะครับ ทีนี้ในส่วนของตัว flow ของเราเนี่ย เราก็สร้าง display input ขึ้นมาตัวหนึ่ง display input dialog box นะครับ จากนั้นในส่วนของ title เนี่ย ผมให้ตั้งชื่อว่า What's your guess number ศูนย์ถึงร้อยนะครับ ก็ให้ใส่ตัวเลขศูนย์ถึงร้อยจากนั้นในส่วนตัวแปรผมตั้งชื่อเป็น Guess number กด save ครับ จากนั้นเรามาลองรันดู <coughs> ก็จะขึ้น dialog box มานะครับ โอเค เราก็เอาไว้ใส่ตัวเลข จากนั้นผมก็จะใส่เงื่อนไขที่เป็น if นะครับ ผมก็จะบอกว่าถ้าตัวเลขใน dialog box เนี่ย ผมตรงกับตัวเลขที่อยู่ใน secret number เนี่ย ให้แสดงผลอะไรประมาณนั้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูลองดู first operand ก็คือผมจะให้ secret number เท่ากับ second ก็คือตัวแปรตัวที่สอง guess number ถ้าเกิดเท่ากันนะครับ นี้ผมก็จะใส่เป็น display message นะครับ จะให้บอกว่า โอเค congratulations ครับ you your guess number is correct. You done. โอเค อ่ะทีนี้เรามาลองกันเลยนะครับ ผมกดรันครับ ผมใส่เป็น หกสิบห้า ในกรณีผมเดาถูกนะครับ ก็จะแสดง message มานะครับว่า congratulation เลขที่คุณเดาเนี่ยถูกต้องนะครับ ประมาณนี้ จากนั้น <coughs> ถ้าเกิดตัวเลขเราใส่ตัวเลขที่ไม่ถูกเนี่ย มาไอตัว dialog box เนี่ยมันก็จะต้องขึ้นตัวเลขขึ้นมาให้เราใส่ใหม่จนถูกถูกไหมครับ ประมาณนั้น ผมก็ไปที่ loop condition นะครับอ่า loop condition จากนั้นผมก็จะกำหนดว่าในเมื่อ secret number ไม่เท่ากับนะครับ ก็ not equal ไม่เท่ากับ ไม่เท่ากับตัวเลขที่เราใส่ค่าลงไปนะก็จะให้มันรันตัว dialog box เนี่ยขึ้นมาใหม่นะครับ ผมก็เอาตัว display input ที่อยู่ข้างบนเนี่ยครับผมกด Ctrl C กด Ctrl V อ่าแล้วก็ลากมาใส่นะครับ ให้มันขึ้นมาใหม่นะครับ จากนั้นถ้าเกิดเงื่อนไขมันถูกต้องอ่าเงื่อนไขมันถูกต้อง ก็มันก็จะลงมาที่ตัว if แล้วก็มาแสดง message อ่าเดี๋ยวลองรันดูนะครับอ่าอย่างเช่นผมใส่เป็นห้าสิบอ่ามันไม่ถูกมันก็จะขึ้นมาให้เราใส่ห้าสิบสาม หกสิบสี่อ่าแต่ถ้าเกิดเงื่อนไขมันตรงหกสิบห้ามันก็จะลงมาที่ตัว if ถูกไหมครับ เพราะอันนี้เรากำหนดเงื่อนไขว่า secret number ไม่เท่ากับ ก็ให้มันวน Loop อยู่อย่างนั้น แต่ถ้าเกิดมันเท่ากับมันหลุดมันก็จะหลุดเงื่อนไข end ของ Loop นี้ลงมา แล้วก็มาเจอเงื่อนไข if ซึ่งเรากำหนดว่าถ้าเกิด secret number เท่ากับ guess number ให้มันแสดงผล message อ่าประมาณนั้น แต่ทีนี้ เราก็จะมาใบ้ตัวเลขหน่อยนะครับ ว่าอย่างเช่นถ้าเกิดเราพิมพ์ไปแล้วตัวเลขเนี่ยมันสูงกว่า หรือว่าต่ำกว่านะครับ ทีนี้เราก็มาใช้เงื่อนไขที่เป็นตัว if ในกรณีที่ อ่าผมก็จะเอา if เข้าไปใส่ใน Loop นะครับผม ในกรณีที่เราเราทายไม่ถูกเนี่ย ให้มันใบ้ให้หน่อยว่าตัวเลขมันสูงหรือมันต่ำนะครับ ผมก็จะบอกว่าในกรณีที่ secret number อ่า less than ก็คือน้อยกว่าตัว guess number กด select นะครับ ก็คือถ้าเกิดเลขที่เราเดาเนี่ย มันมากกว่าอ่าอันนี้ก็คือประมาณนี้ก็คือประมาณว่าถ้าเกิดเลขที่เราเดามากกว่า ให้มันโชว์ว่า เอ้ย ตัวเลขเนี่ยมันสูงไปนะอ่าทีนี้เราก็จะมาใส่เงื่อนไข จากนั้นผมก็จะเอาตัว dialog box เนี่ยครับ ใส่ขึ้นไปข้างบน จากนั้นตัวนี้เดี๋ยวผมจะพิมพ์ว่าตัวเลขเนี่ยมันสูงกว่านะ ก็คือมัน too high ครับผมสูงกว่า อ่าถ้าเกิดมันสูงกว่าและก็ถ้า ถ้ามันต่ำกว่า ผมก็ใช้เงื่อนไขที่เป็น else อ่าถ้าเกิด else ผมก็จะเอา dialog box ตัวนี้ครับ copy แล้ว control V แล้วก็มาใส่ใน else แต่ถ้ามัน มัน ต่ำกว่าล่ะต่ำกว่าให้ก็ให้มันแสดง too low นะครับ too low ต่ำเกินไปอ่า นะครับจากนั้นเรามาลองรันดูนะครับผม อ่า ตัวเลขที่ ที่เราซ่อนไว้ก็คือหกสิบห้านะครับผมจะพิมพ์มากกว่าหกสิบห้า เก้าสิบห้าแล้วกัน นะครับมันก็จะแจ้งว่าเอ้ยเก้าสิบห้ามันสูงไปนะอ่า ถ้าอย่างนั้นผมพิมพ์ห้าสิบ ห้าสิบมันต้องบอกว่าต่ำกว่าถูกไหมครับ อ่ามันก็จะมาใช้เงื่อนไขที่เป็น else ก็คือมัน too low อ่า ที่เป็นห้าสิบแปด มันก็จะบอกว่าต่ำกว่าอยู่ผมเป็นหกสิบเจ็ด อ่าหกสิบเจ็ดสูงไปแสดงว่าเลขเราอยู่ประมาณห้าสิบแปดถึงหกสิบเจ็ดนะครับ เป็นหกสิบ หกสิบก็ too low หกสิบห้าพอหกสิบห้าปุ๊บมันก็หลุดเงื่อนไขมาที่ if เลยถูกไหมครับ ก็แสดงว่าเราทายถูกต้อง อ่าประมาณนั้นแต่ทีนี้เราเพิ่มความยากของเกมนี้หน่อยนะครับ อาจจะให้ทายได้แค่ สิบครั้ง นะครับเราก็มาดูเงื่อนไข อ่าสิบครั้งสิบครั้งแสดงว่า Loop เนี่ยต้องมีการนับสิบรอบถูกไหมครับเราก็ไปสร้างตัวแปรก่อน นะครับสร้างตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่ง เอาไว้ข้างบน Loop คือก่อนจะเข้า Loop เนี่ยเรากำหนดตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์ให้ตัวแปรชื่อว่าเคาน์เตอร์นะครับเริ่มที่หนึ่ง อ่าเริ่มครั้งที่หนึ่ง นะครับ จากนั้นผมก็เอาตัวแปรเนี่ยมาใส่ที่ตัว Loop สุดท้ายของ Loop อะครับผม ผมก็บอกว่าตัวแปรตัวเนี้ยที่เป็นเคาน์เตอร์เนี่ย ตัวแปรตัวเนี้ย อ่าตัวแปรเป็นเคาน์เตอร์ที่รับค่ามาเนี่ย ถ้าเกิดมันจบ Loop หนึ่งแล้วเนี่ยให้มันบวกทีละหนึ่ง อ่าบวกทีละหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับบวกหนึ่งพอรันอีกก็บวกสองก็บวกสามบวกสี่ไปเรื่อยๆนะครับผม ทีนี้เราก็จะไปกำหนดเงื่อนไขยังไงว่าให้มันเท่ากับ สิบ ครั้ง คือใน loop condition เนี่ยเราสามารถที่จะ มีทริคนิดนึงก็คือในส่วนของ เราสามารถที่จะใส่เงื่อนไขซ้อนเข้าไปได้นะครับ อ่า secret number not equal ผมก็ ก็จะเปลี่ยนตัวตรงนี้ เงื่อนไขเป็น not equal เนี่ย เอาตัว guess num เนี่ยขึ้นไปข้างบน อ่า เปอร์เซ็นต์ออกนะครับ ผมจะเชื่อมเงื่อนไขเนี่ยด้วย and ครับ and อะไร and counter ก็คือตัวแปรของเรา counter เนี่ย ถ้ามัน มากกว่ามากกว่า ใช้เป็นน้อยกว่า ถ้า counter เนี่ยน้อยกว่า สิบ ถูกไหมครับ ถ้า counter เนี่ยน้อยกว่า สิบครับนะผมเอาเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะไปกำหนดว่าเงื่อนไขเนี่ย equal เท่ากับ true ผมบอกว่า and นี่ก็คือต้องต้องต้องเงื่อนไขต้อง ทั้งสองเลยนะครับ ถึงจะหลุดหลุดจาก loop ออกมาได้นะครับผม ก็คือผมบอกว่าในกรณีที่ secret number ไม่เท่ากับ guess number และ counter ตัวแปรเนี่ย มันน้อยกว่า สิบ นะครับ ถ้าเกิดมันเป็นจริง อ่าก็ให้มันหลุดเงื่อนไขออกมานะครับผม counter น้อยกว่า สิบ ก็เป็นจริงถูกถูกแล้วครับ โอเค อ่าทีนี้เราเราลอง test ลอง test สักสองครั้งสามครั้งดูก่อนก็ได้ครับ สองครั้งก็ได้มันก็จะเป็นสามเนาะเพราะว่ามี dialog box ข้างบนเป็นหนึ่งสองสามก็สามครั้งกด run นี่ผมจะเล่นได้สามครั้งใช่ไหมครับ แปดสิบห้าหนึ่ง สอง อ๋อเล่นได้สองครั้ง เพราะว่าเคาน์เตอร์เท่ากับสองถ้าเกิดเคาน์เตอร์ เป็นสองโอเค ถ้าเกิดเป็นสาม เนี่ยครับมาดูตัวแปรตัวนี้ก็ได้เพราะว่าเคาน์เตอร์มันจะเก็บตัวแปรตัวนี้อยู่ หนึ่ง สอง สามโอเคแล้วก็หลุดมาอันนี้สามครั้ง <coughs> อ่าทีนี้เรามีข้อกำหนดว่าเป็นสามครั้ง ทีนี้ ผมจะตั้งตรงนี้เป็นสิบเนาะ สิบครั้ง กด save ทีนี้ผมจะตัวนี้ผมจะให้มันบอกว่าเป็นครั้งที่ ครั้งที่เท่าไหร่ ครั้งที่ผมก็เอาเคาน์เตอร์มาใส่ อ่าผมเอาเคาน์เตอร์มาใส่ อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นครั้งที่เท่าไหร่ ผมก็เอาเคาน์เตอร์มาใส่ เพื่อให้เรารู้นะครับว่ามันกี่ครั้ง ที่ลอง run ดู อ่าสิบครั้งนะครับ หนึ่ง อ่ามันก็จะใส่เลขหนึ่งมาเนาะตามเคาน์เตอร์ที่มันนับ อ่าที่ผมใส่ตัวเลขที่มากกว่า สองอ่ามันก็ too high ครั้งที่สอง สามโอเค สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่าครั้งที่แปดละ ครั้งที่เก้า ครั้งสุดท้ายครั้งที่สิบปุ๊บหลุดเงื่อนไขออกมาโอเค อ่าที่เราก็สามารถถ่ายได้ทั้งหมดสิบครั้ง นะครับ แต่ทีนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะไม่ใส่ input ผมจะให้มัน random นะครับเพราะว่าเราทำเป็นเกมเนาะการที่จะมาเปลี่ยนค่าตัวเลขใน input ทุกครั้งเนี่ยมันก็ ไม่สนุก นะครับผมลบตัวนี้ไปก่อนเนาะลบใน input จากนั้นผมไปสร้างตัวแปรที่อ่าไม่ใช่ตัวแปรเป็น action ที่เป็น generate random number นะครับ อ่าผมก็จะให้มันค่าตั้งแต่หนึ่งถึงร้อยให้มัน random มาตัวแปรผมก็ใส่เป็นตัวเดิมเมื่อกี้ครับผม secret num โทษทีครับพิมพ์ผิด เห็นไหมครับมันจะ error ถ้าเกิดเราแก้ error ได้เดี๋ยวมันก็จะหายไป C R E T กดปุ่ม นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามารันดู เดี๋ยวผมขอดูเงื่อนไขก่อนโอเคถูก ลองรันดูนะครับสิบครั้ง เห็นไหมครับว่า secret number เนี่ยมันจะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค คือผมใส่เป็น สี่สิบห้า อ่า too high ใส่เป็น สี่สิบ อ่า too low นี้ใส่เป็นแค่ไม่รู้แล้วกัน สามสิบหก เจ็ดสิบแปด สอง ก็ too low อยู่ ห้าสิบหกก็จะเป็น too high ครั้งที่เจ็ดครั้งที่แปด เก้า ครั้งที่สิบอ่าที่สิบมันหลุดมาทีนี้ ทีนี้เรา ถ้าเกิดเราเป็นผู้แพ้สิบครั้งยังทายไม่ถูกเนี่ยเราก็ต้องอใส่ message บอกให้มันหน่อยนะครับว่าเราหมดเวลาทำเอาอะไรประมาณนั้นนะครับเราจะได้รู้ ผมก็จะมาใส่ที่ display message ตัวนี้ผมก็จะบอกว่า อ่า time is over โอเคเรากำหนดให้มันหน่อย นะครับถ้าเกิดเราพิมพ์ไม่ถูก ทีนี้ตัว display message เนี่ย ถ้าถ้าเงื่อนไขที่มันรันเนี่ยเราจะต้องไว้ที่ตัวสุดท้ายเลย นะครับเดี๋ยวเราลองมาเทสกันดูนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมใส่เงื่อนไขเป็นสาม นะครับเอาไว้ก่อน ลองเทสจากนั้นผมไปกดที่รัน อ่าเดี๋ยวผมลองทายไม่ถูก สามครั้ง ห้า สอง สามสิบสอง ปึ๊บอ่าก็ให้มันโชว์ว่าเราหมดเวลาแล้วนะ ทายไม่ถูก ทีนี้ถ้าเกิดเราทายถูก ผมดู secret number ก่อนว่าเลขอะไรอ่า secret number เป็นเลขหก ห้า หก ตุ้ม อ่า your guess number is correct you done กดโอเค อ๋อกดโอเค พอกดโอเคมันก็จะมาต่อเงื่อนไขต่อไปเลยทีนี้ผมจะให้มัน พอจบเงื่อนไขนี้ให้มันจำจำไปที่ ที่โฟสุดท้ายเลยผมใส่เป็น label label ก่อน <coughs> ผมจะตั้ง label ไว้ที่อันสุดท้ายเลย นะครับว่าผมตั้งชื่อเป็น N ส่วนตัวนี้ผมใส่เป็นถ้าเกิดมันจบเงื่อนไขที่เป็นถูกต้องแล้ว ให้มัน go to กระโดดไปที่ตัว label end เลย ก็คือให้มันข้ามตัว display ที่เป็น time out เนี่ยไปเลยนะครับ พอจบเงื่อนไขผมก็ให้มันกระโดดข้ามไปเลยอ่าก็ประมาณนี้ จากนั้นลอง run อ่า save ก่อนก็ได้ครับอ่าเกือบได้เกมแล้ว เกือบได้เกมเล่นแล้วนะครับ ที่ผมมาเปลี่ยนเงื่อนไขตรงนี้เป็นสามเหมือนเดิมก่อนเนาะเอาน้อยๆก่อน เอาไว้ test จากนั้นสองอ่าสี่สิบเก้าอ่า your guess number is correct กดโอเค อ่า มันก็หลุด loop ออกมาเลยนะครับ ก็จบ loop ของมัน <coughs> โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาลองเล่นกันดูดีกว่านะครับอ่าผมไปใส่เงื่อนไขตรงนี้ให้มันเป็นสิบนะครับ กด save อ่า save อีกทีหนึ่งจากนั้นลอง run ดูนะครับสี่สิบห้าในตรงนี้ผมเห็น ผมเห็นเลขอยู่แล้ว <laughs> ใส่เป็นสี่สิบ <coughs> เดี๋ยวผมไปเปลี่ยน message ตรงนี้ดีกว่า เปลี่ยนให้เป็น secret number secret number is อ่าคือหมายเลขอะไร จะได้ตรงกันอาจจะได้รู้ เราก็ใส่เป็น secret number ตรงนี้ตัวแปร secret number is เลขเท่าไหร่ แล้วก็โอเค กด save ครับ อ่า จากนั้น save โอเค น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว เดี๋ยวทีนี้ผมจะไปรันบนตัว อ่า ผมปิดโฟนนี้ไปก่อน save ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวผมปิดไปก่อน นี้เราจะรันที่ตัวนี้กันดีกว่าเลยดีกว่า นะครับ รันหน้าบนเดสก์ท็อปก็จะขึ้น dialog box มา ทีนี้เราก็จะไม่เห็นตัวเลขที่ อ่า ที่เราก็จะไม่เห็นตัวเลขที่เรา เราสร้างตัวแปรไว้แล้วนะครับ ผมก็จะลองเล่นจริงๆเลยนะครับ ได้สิบครั้ง อ่า เลขแรกห้าสิบหกอืม ต่ำไปนะครับ เลขสองก็คือแปดสิบ แปดสิบก็ต่ำไป เก้าสิบ เก้าสิบ สูงไป แสดงว่ามี แปดสิบ อยู่ระหว่าง แปดสิบ ถึง เก้าสิบ อ่า แปดสิบห้า แปดสิบห้า สูงไป แปดสิบสาม ถูกต้อง เห็นไหมครับ Secret number is แปดสิบสาม you okay อ่า วันนี้ก็เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องตัว Loop และ If ไปแล้วนะครับ เดี๋ยว part หน้าเรามาดูว่าจะมีเรื่องอะไรมาให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมาก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ